ค่ำคืนวันเสาร์ครับฟุตบอลยุโรปฟุตบอลลีกนะครับกลับมาลงสนามกันคึกคักเยอะแยะมากมายเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้จัดมาให้สองตัวนะครับเป็นทางเลือกให้กับทุกท่านในการตัดสินใจนะครับไปออกสตาร์ทคู่แรกไปดูเกมพรีเมียร์ลีกกันก่อนครับเกมระหว่างทางด้านของคริสตัลพาเลซเจอกับเอฟเวอร์ตันนะครับก็เป็นสองทีมที่ยังคงต้องลุ้นหนีตกชั้นหน่อยนะครับแม้พาเลซผลงานช่วงหลังจะดูดีขึ้นนะครับพาเลซตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้โค้ชอย่างรอยฮอดจ์สันโอ้โหผลงานยอดเยี่ยมเลยครับชนะมาสามเกมติดแล้วนะครับแล้วเอเวอร์ตันผลงานช่วงหลังไม่สวยเลยครับห้าเกมหลังสุดชนะเกมเดียวเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับอีกหนึ่งสถิติน่าสนใจคือพาเลซเล่นในบ้านค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับในช่วงหลังห้าเกมหลังสุดชนะเกมหนึ่งก็จริงครับเสมอไปสามเกมแพ้หนึ่งนัดแต่เกมที่เขาเสมอมาเนี่ยพวกเขาเสมอกับพวกทีมใหญ่ๆอย่างนิวคาสเซิลไบรตันรวมถึงลิเวอร์พูลมาได้นะครับส่วนเอเวอร์ตันออกนอกบ้านในพรีเมียร์ลีกไม่ชนะใครมาสิบสามเกมติดต่อกันแล้วนะครับกับสำหรับการออกนอกบ้านนะครับเทียบเรื่องของความมั่นใจศักยภาพพาเลซณตอนนี้ไม่เป็นรองเอเวอร์ตันเลยครับแล้วก็บวกการเล่นในบ้านนะครับเชื่อพวกเขามีดีมากพอครับเกมนี้มองถึงหนึ่งแล้วก็สามคะแนนได้เลยนะครับเลือกเชียร์คริสตัลพาเลซผมว่าได้ลุ้นกว่านะครับอีกคู่หนึ่งไปที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับเกมระหว่างลาซิโอเปิดบ้านเจอกับโตริโน่นะครับลาซิโอยังคงลุ้นเกาะกลุ่มไปแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าอยู่นะครับส่วนโตริโน่ผลงานช่วงหลังอาจดู drop ลงไปพอสมควรเลยครับชนะแค่เกมเดียวจากห้านัดหลังสุดนะครับลาซิโอชนะเกมลีกในบ้านมาสามนัดติดแล้วนะครับถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวส่วนโตริโน่ออกนอกบ้านช่วงหลังออกสุดซะเยอะนะครับไม่เสมอก็แพ้เกมนี้ยิ่งอยู่ในบ้านด้วยโตริโน่ต้องการคะแนนครับเรื่องแชมป์อาจจะดูไกลตัวดูยากไปหน่อยแต่ว่าณปัจจุบันยังคงเกาะกลุ่มลุ้นพื้นที่ยุโรปถ้วยใหญ่อยู่นะครับเชื่อว่าเกมนี้ลาซิโออยู่ในบ้านครับมีดีพอจะเอาชนะโตริโน่ได้เลือกเชียร์ลาซิโอดีกว่านะครับก็สองตัวคลิปนี้ฝากไว้กับสองเจ้าบ้านทั้งคู่เลยครับทั้งคริสตัลพาเลซและก็ลาซิโอนะครับส่วนตัวอื่นทีมไหนน่าเชียร์ตัวไหนน่าสนใจไปตามในกลุ่มกันได้ครับเข้าหน้าโปรไฟล์ทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์เลยครับคืนนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆ happy กันทุกคนครับ